สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำยำ ปลาหมึกหมูยอนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้า เรามาทำกันเลยจ้า
สูตรสูตรป้านางนะครับ
อันดับแรกนะคะ เราจะใส่ พริกสดนะคะ ลงไปในหม้อของเรา น้ำปลานะคะ สองค่ะ ชูรสนะคะเอาที่ความนัวของคุณได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ
สองเลยเหรอ
สองจ้ะ เราก็ใส่น้ำยำของเรานะคะ สองช้อนค่ะ
สองช้อนเหรอ อ่ะปกติช้อนเดียวไม่เหรอ
ใช่ แต่ว่ารอบนี้ เพราะว่าเราใส่ปลาร้าไง คนเลยค่ะ
หรอเพิ่งรู้เนี่ย
ตามกูทำเองสูตรกู
เอาให้ใส่
กูเพิ่งลองครั้งแรกนี่แหละ
ฮะ
เพิ่งลองครั้งแรก
ไม่ใส่ช้อนเดียวกันอ่ะ
ไม่เป็นไรสองนั่นแหละ
เดี๋ยวก็รู้ถ้ากินแรงไปต้องลด
อืม อ้าวมะเขือเทศเรายังไม่ได้หั่นนะคะ หั่นเลยค่ะ ทำกินเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ โต๊ะเราสะอาดค่ะ เช็ดทุกวัน ไม่มีอะไรเจือปนค่ะ
จะฟ้องกรมสาธารณสุข
ทำกินเองค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ
จะฟ้อง
โควิดก็ <laughs> ใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ ใส่แครอทค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ คนค่ะ
หอมแดงไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่ค่ะหอมแดง ใส่เหรอ จะกินเหรอ
ไม่เอา
แล้วก็ใส่พระเอกของเราลงไปเลยจ้า คนสิ คนค่ะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ มะนาวค่ะ ชิมดูนะคะ หวาน <laughs> ต้องเติมเปรี้ยวไปหน่อย
น่าจะปั่นดีเว้ย ไม่ใช่หรอกที่ปั่นดีอะลูกค้าประจำ เข้าใจปะ บางคนก็ไม่เปลี่ยนร้านหรอก
ใส่น้ำปลาอีกช้อนหนึ่งนะคะ
<laughs>
ชิมค่ะ คุณชิมดูสิคะ อร่อยละ อร่อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาเลยค่ะ ใส่ผักชีนะคะ เรียบร้อยค่ะ
เอ๊ะไปนี่
ไม่มีช้อน เราก็จะมาชิมกันดูนะคะ ว่ายำปลาหมึกหมูยอของเรารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้เป็นสูตรทางร้านของเรานะคะ เราทำขึ้นมาเอง อืม หมูยอหอมมากเลยอ่ะ หมูยออะไรอ่ะ
สองสูตรที่คานอกับหมูยอยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่กระช้ายตักจาก แบบตามตามกล้องกูดีกว่าง่ายกว่านะ
ค่ะ อืม แซ่บเวอร์ ต้องลองนะคะ อร่อย วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย